วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อคุณภาพดินและการจัดการดินสำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันหลักๆในหัวข้อแรกเกี่ยวกับเรื่องของดิน ดินเกิดขึ้นได้ยังไง ดินเนี่ยเกิดจากหินและแร่สลายตัวผุพังตามธรรมชาติ เมื่อผ่านระยะเวลามายาวนาน ผ่านฝนผ่านลมผ่านหนาวมาเนี่ย มันก็จะมาผสมรวมกับตัวของอินทรีย์วัตถุ ซึ่งในส่วนของอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุคืออะไร อินทรีย์วัตถุเนี่ยก็จะเป็นเศษซากพืชซากสัตว์จุลินทรีย์ทั้งหลายที่ตายแล้วและเน่าเปื่อยผุพังอยู่ในดินนะคะ ย่อยสลายอยู่ในดินนะคะ เมื่อผสมรวมกันระหว่างหินและแร่ที่ผุพัง รวมกับอินทรีย์วัตถุนะคะ ผ่านกระบวนการในการสร้างดินเนี่ยสุดท้ายก็จะกลายเป็นดิน ซึ่งดินก็คือวัตถุที่ปกคลุมพื้นโลกของเราโดยทั่วไป ทีนี้ดินของเราเนี่ยเรามาดูกันว่า 4 ส่วนหลักๆสำคัญเลยนะคะ ที่จะประกอบให้ดินของเราเนี่ยมีความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชมากที่สุดก็คือ 1. แร่ธาตุนะคะ ต้องมีอยู่จำนวน 45% ด้วยกันในดินของเรานะคะ ถึงจะเป็นดินที่มีความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืช แร่ธาตุอาหารในดินเนี่ยก็จะมาจากหินและแร่ที่ผุพังสลายตัวอยู่ในดินนะคะ เพราะฉะนั้นแร่ธาตุ 45% เนี่ยค่ะจะเป็นอาหารหลักในการเจริญเติบโตของพืช พืชใช้แร่ธาตุอาหารในการเจริญเติบโตนะคะ งอกงามถ้าแร่ธาตุอาหารในดินไม่เพียงพอเนี่ยดินของเราก็จะขาดความอุดมสมบูรณ์ไปส่วนหนึ่งนะคะ องค์ประกอบของดินส่วนที่2นะคะก็คือน้ำค่ะ น้ำในดินต้องมีจำนวน 25% นะคะ ถึงจะทำให้ดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกพืช น้ำจะแทรกซึมอยู่ระหว่างเม็ดดินช่องว่างในดินนะคะทำให้ ต้นไม้เนี่ยสามารถดูดน้ำขึ้นไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโต นอกจากนั้นน้ำยังช่วยละลายสารอาหารหรือว่าธาตุอาหารพืชและพัดพาดูดซึมเข้าไปทางราก กระจายไปยังส่วนต่างๆของพืชทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ส่วนที่ 3 ส่วนต่อมานะคะอีก 25% ก็คือในส่วนของอากาศนะคะ อากาศ 25% ก็จะเป็นความพรุนมีรูมีช่องว่างอยู่ในดินนะคะ อากาศจะเป็นก๊าซส่วนใหญ่ที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ที่อยู่ในดินก็อย่างเช่นก๊าซออกซิเจนนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือแม้แต่กระทั่งก๊าซไนโตรเจนนะคะ 3 ตัวนี้ก็จะเป็นก๊าซหลักที่อยู่ระหว่างช่องว่างในดิน และพืชสามารถใช้ในการเจริญเติบโตได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆอีก 5% 5% ดูน้อยแต่ว่า มีส่วนสำคัญมากๆใน องค์ประกอบของดินทั้ง 4 ส่วนนะคะ ก็คืออินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็คือเศษซากพืชซากสัตว์ทั้งหลายที่เน่าเปื่อยย่อยสลายลงไปในดิน เพราะฉะนั้นตัวอินทรีย์วัตถุที่ผสมรวมอยู่ในดินเนี่ยจะช่วยประโยชน์ยังไงกับดินนะคะ ที่ทำให้ดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ อันแรกก็คือมันจะช่วยในการกักเก็บธาตุอาหารในดินนะคะ ช่วยเป็นธาตุอาหารส่งเสริมธาตุอาหารให้กับดิน นอกจากนั้นก็ยังสามารถช่วยอุ้มน้ำนะคะ แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ดีในดินด้วยนะคะ นี่ก็คือในส่วนของอินทรีย์วัตถุซึ่งเป็นส่วนน้อยแต่ว่ามีความสำคัญนะคะ ในองค์ประกอบดินทั้ง 4 ส่วนนะคะสำหรับองค์ประกอบดินทั้ง 4 ส่วนนี้นะคะ เราจะต้องมีการจัดการให้มีความเหมาะสมตามอัตราส่วนนะคะ และธาตุอาหาร 45 น้ำ 25 อากาศ 25 และอินทรีย์วัตถุอีก 5% ถ้าดินของเราเนี่ย เกิดจากวัตถุต้นกำเนิดดินที่มีแร่ธาตุอาหารน้อย แร่ธาตุอาหารในดินของเราอาจจะไม่ถึง 25% สามารถที่จะจัดการนะคะ ดินของเราให้มีปริมาณธาตุอาหารเพิ่มขึ้นโดยอะไร โดยการใส่ปุ๋ยหรือว่าแร่ธาตุอาหารต่างๆ ลงไปในดิน อันนี้ก็จะช่วยอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าอากาศในดินของเราเนี่ย มีช่องว่างในดินน้อย อากาศน้อย เราก็สามารถที่จะไถพรวนหรือว่า มีวิธีการในการใส่อินทรีย์วัตถุลงไป เพื่อให้ช่องว่างในดินของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าน้ำในดินของเราน้อยไปเนี่ยเราก็ต้องมีการจัดการการให้น้ำต่างๆ เพื่อให้ดินของเราเนี่ยมีน้ำในดินนะคะ มีความชื้นอยู่ในดิน เพื่อให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ อินทรีย์วัตถุนะคะ เราจัดการได้ยังไง อินทรีย์วัตถุเนี่ยจัดการโดยการใส่อินทรีย์วัตถุลงไปในดิน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักต่างๆนะคะ หรือแม้แต่เศษซากพืช ใบไม้ต่างๆ เศษหญ้าต่างๆ ที่อยู่ในดินนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินได้ค่ะ อันนี้คือ 4 องค์ประกอบหลักที่ทำให้ดินของเรานะคะ มีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชมากที่สุดค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการประเมินคุณภาพดินนะคะ และการวิเคราะห์ดินเบื้องต้น เกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ เรามาดูกันว่าเราสามารถประเมินคุณภาพดินเบื้องต้นได้ยังไงบ้างนะคะ อันแรกเลยที่เราสามารถประเมินได้นะคะ อันหนึ่งก็คือการประเมินจากในส่วนของสีดินนะคะ สีดินเราสามารถประเมินได้ยังไงนะคะ อันแรกเลยยกตัวอย่างนะคะ สีดินที่ 1 สีดินที่มีสีดำนะคะ ส่วนใหญ่ดินที่มีสีดำจะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูง เนื่องจากดินที่มีสีดำจะมีส่วนของอินทรีย์วัตถุในดินค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะส่งผลให้ดินมีลักษณะที่ดี แล้วก็มีโครงสร้างที่ดีด้วย ในส่วนสีดินนะคะ เราสามารถที่จะประเมินคุณภาพของดินได้เบื้องต้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าดินเป็นสีดำนะคะ แสดงว่าดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าในดินเนี่ยผสมรวมไปด้วยอินทรีย์วัตถุนะคะ ในส่วนของอินทรีย์วัตถุตัวนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยส่งเสริมธาตุอาหารนะคะ ช่วยในการอุ้มน้ำและระบายอากาศได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ถ้าดินของเรานะคะเป็นสีเทาหรือสีขาวนะคะ ตัวนี้ดินของเราจะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำนะคะ ประเมินได้นะคะ เพราะว่าดินที่มีสีเทาหรือสีขาวเนี่ยแสดงว่าดินนั้นนะคะจะผ่านการชะล้างมาด้วยน้ำนะคะธาตุอาหารต่างๆอาจจะไหลออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นดินที่มีสีเทาหรือสีขาวนะคะ จะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำค่ะ ต่อมานะคะ ดินที่มีสีเทาเข้มหรือสีน้ำเงินนะคะ เราจะสามารถประเมินได้ว่าดินแบบนี้ค่ะ สีนี้ค่ะ จะผ่านการแช่ขังของน้ำมาเป็นระยะเวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นดินบริเวณดังกล่าวอะค่ะ จะเป็นดินที่ระบายน้ำได้ไม่ดีนะคะ และจะเกิดน้ำท่วมขังนะคะ ในเวลาฝนตกหนักหรือว่าในช่วงที่น้ำท่วมนะคะ เราจะประเมินความอุดมสมบูรณ์ได้จากเนื้อดิน เนื้อดินประกอบด้วยเนื้อดินหลักๆนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เป็น3เนื้อดินด้วยกัน ก็คือ 1 เนื้อดินร่วน 2 เนื้อดินเหนียว และ 3 เนื้อดินทรายค่ะ สำหรับเนื้อดินร่วนนะคะ ก็จะเป็นเนื้อดินที่มีความพรุนนะคะ มีองค์ประกอบของอินทรีย์วัตถุนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้ดีนะคะ ระบายอากาศได้ดี เพราะฉะนั้นในเนื้อดินร่วนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูงค่ะ ในส่วนของเนื้อดินเหนียวนะคะ เนื้อดินเหนียวเนี่ยจะยากต่อการจัดการนะคะ เพราะว่าเนื้อดินเหนียวจะมีความแน่นทึบของเนื้อดินนะคะ ในช่วงที่มีฝนตกชุกนะคะ มีน้ำไหลบ่าเนี่ย น้ำจะไม่ซึมลงไปข้างล่าง เกิดน้ำท่วมขังได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ในช่วงฤดูแล้ง ดินเหนียวจะแตกแห้งนะคะ และมีลักษณะเหนียวแข็ง เพราะฉะนั้นจะยากต่อการจัดการ เพราะฉะนั้นในส่วนของดินเหนียวนะคะ จะเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะจัดการได้ยากนะคะ พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดีค่ะ ดินที่3นะคะก็คือดินทราย ดินทรายเป็นดินที่เป็นเม็ดดินใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการระบายน้ำ ระบายได้ดีมากนะคะ ในช่วงหน้าแล้งน้ำไม่สามารถที่จะกักเก็บไว้ในดินทรายได้ เพราะฉะนั้นพืชอาจขาดน้ำในช่วงฤดูแล้งนะคะ ในส่วนของดินทรายจึงเป็นดินอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ต้องมีการจัดการและการปรับปรุง เพื่อที่จะให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะสำหรับตัวต่อมาที่จะประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดินได้นะคะ ก็คือโครงสร้างดินนะคะ ในส่วนของโครงสร้างดินนะคะ จะเกี่ยวเนื่องไปกับความ อุดมสมบูรณ์ของดินด้วยนะคะเพราะโครงสร้างดินที่ดีจะสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีนะคะเก็บกักธาตุอาหารพืชได้ดีเก็บกักน้ำได้ดีสามารถที่จะเก็บกักธาตุอาหารพืชได้ดีด้วยโครงสร้างดินที่ดีจึงเป็นดินที่สามารถใช้ในการเจริญเติบโตของพืชได้ดีด้วยค่ะตัวต่อมานะคะที่เราสามารถประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดินอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินหรือว่า pH ดินเนี่ยจะมีระดับตั้งแต่1ถึง14นะคะระดับความเป็นกรดเป็นด่างของดินที่7นะคะจะแสดงว่าดินนั้นมีระดับความเป็นกรดเป็นด่างที่ระดับกลางนะคะ สำหรับตัวเลขที่มีระดับน้อยกว่า7นะคะแสดงว่าดินนั้นเป็นกรดค่ะ แต่ถ้าตัวเลขที่มีมากกว่า7นะคะ8 9 10ไปจนถึง14แสดงว่าดินนั้นมีความเป็นด่างค่ะสำหรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะมีความสำคัญอย่างไรความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ยถ้าดินของเราเนี่ยอยู่ในระดับ ความเป็นกรดมากๆนะคะธาตุอาหารพืชบางตัวจะละลายออกมาได้ดีแต่ว่าธาตุอาหารพืชที่ละลายอยู่ในดินที่เป็นกรดนะคะ จะเป็นธาตุอาหารพืชที่เป็นพิษต่อพืชเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่นอลูมิเนียมหรือว่าเหล็กแต่ถ้าสมมุติว่าดินที่เป็นด่างนะคะธาตุอาหารบางตัวก็จะโดนกักเก็บไว้นะคะไม่สามารถละลายออกมาได้ระดับความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชมากที่สุดของดินนะคะอยู่ที่ระดับ 6-7 ค่ะ สำหรับในส่วนของการปรับปรุงดินกรดนะคะเราจะใช้ปูนในการปรับปรุงนะคะโดยปูนที่เราสามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงดินกรดนะคะก็จะมีตั้งแต่ปูนขาวนะคะปูนโดโลไมต์หรือว่าปูนมานนะคะพวกนี้สามารถที่จะใช้ในการปรับปรุงดินกรดสามารถดึงตัวค่า pH ดินให้สูงขึ้นมาได้ให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชได้ค่ะ สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะที่เราจะมาคุยกันนะคะก็คือการจัดการแปลงปลูกและการอนุรักษ์ดินค่ะ ในส่วนของหลักการที่เราจะมาช่วยในการอนุรักษ์ดินและจัดการแปลงนะคะมีอยู่ 5 หลักการด้วยกันนะคะหลักการแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือหลักการในการคลุมดินนะคะหลักการคลุมดินเนี่ยเราจะใช้เศษพืชนะคะจากในส่วนของ สิ่งเหลือใช้จากในแปลงนะคะหรือว่าวัสดุที่เหลือใช้จากในแปลงนะคะนำมาใช้ในการปกคลุมหน้าดินของเรานะคะเพื่อให้หน้าดินของเราเนี่ยลดแรงกระแทกจากน้ำฝนนะคะและสามารถลดการชะล้างพังทลายของดินได้ด้วยนะคะการใช้วัสดุคลุมดินของเราเนี่ยค่ะเราจะใช้ไม่ว่าจะเป็นเศษหญ้าในแปลงนะคะเศษใบไม้ในแปลงหรือแม้กระทั่งเศษวัสดุที่เหลือจากการแปรรูปอย่างเช่น เราปลูกกาแฟใช่ไหมคะ เราจะมีแกลบกาแฟหลังจากที่เราสีตัวนี้จะเหลือใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้แกลบกาแฟค่ะนำมาใช้ในการคลุมดินบริเวณแปลงปลูกกาแฟของเราได้นะคะ ซึ่งทั้ง 3 ตัว 4 ตัวที่เราเป็นวัสดุคลุมดินพวกนี้ค่ะมีประโยชน์ทำให้ดินของเราเนี่ยไม่เกิดการชะล้างพังทลายนะคะ เมื่ออินทรีย์วัตถุย่อยสลายนะคะ ก็สามารถที่จะลงไปในดินและช่วยในการกักเก็บน้ำกักเก็บธาตุอาหารทำให้ดินของเราร่วนซุยมากขึ้นนะคะ ส่งเสริมต่อการเจริญเติบโตของพืชหลักของเราได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือหลักการแรกการคลุมดินนะคะ หลักการที่2นะคะก็คือการปลูกพืชคลุมดินนะคะ ต่างจากหลักการแรกยังไง หลักการแรกก็คือใช้เศษพืชที่เหลือใช้แล้วนะคะ ที่แห้งเหี่ยวแล้วนะคะ ที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ ในการคลุม แต่ในส่วนที่2ก็คือการปลูกพืชก็คือเราต้องปลูกพืชลงไปในดินนะคะ เพื่อที่จะช่วยปกคลุมหน้าดินของเรา ลดการชะล้างพังทลายของหน้าดินนะคะ พืชที่เราปลูกคลุมดินส่วนใหญ่นะคะ ที่แนะนำก็คือต้องเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ พืชตระกูลถั่วมีประโยชน์มีความสำคัญยังไงนะคะ พืชตระกูลถั่วเขาจะมีตัวของจุลินทรีย์อยู่ที่ปมรากของถั่ว เราเรียกจุลินทรีย์ตัวนี้ว่าไรโซเบียมค่ะ ตัวไรโซเบียมนะคะ มีประโยชน์ก็คือเขาจะสามารถตรึงไนโตรเจนจากในอากาศนะคะ มาไว้ที่ปมรากของพืชตระกูลถั่วนะคะ เมื่อเราสับกลบหรือว่าตัดพืชตระกูลถั่วให้ย่อยสลายลงไปในดิน ตัวของธาตุไนโตรเจนซึ่งเป็นธาตุหลักของพืชที่ใช้ในการเจริญเติบโต ก็จะย่อยสลายอยู่ในดินนะคะ พืชหลักของเราก็จะสามารถใช้ไนโตรเจนในการเจริญเติบโตได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ พืชตระกูลถั่วหรือว่าพืชคลุมดินของเราทั้งหลายนะคะ เมื่อย่อยสลายลงไปในดินแล้วเนี่ย นอกจากให้ธาตุอาหารแล้วนะคะ ยังให้ตัวของอินทรีย์วัตถุในดินได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีระบบการปลูกพืชคลุมดินนะคะ อันแรกเลยก็คือลดแรงกระแทกของเม็ดฝน อันที่2ก็คือลดการชะล้างพังทลาย อันที่3ช่วยในการรักษาความชื้นนะคะ แม้กระทั่งในช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเก็บกักความชื้นไว้ในดินได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการปลูกพืชคลุมดินค่ะ หลักการที่3ที่ช่วยอนุรักษ์แปลงปลูกของเรานะคะ ก็คือการจัดการดินโดยการทำขั้นบันไดดินนะคะ ในพื้นที่ที่มีความลาดชันเกินกว่า 15% นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราปลูกพืชโดยไม่ใช้การขุดขั้นบันไดดิน หรือเรียกง่ายๆกันว่าคันทัวนะคะ ดินของเราเนี่ยจะมีการชะล้างพังทลายค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการโดยการปลูกพืชทำคันทัวและปลูกพืชนะคะ สามารถลดการชะล้างพังทลายจาก เม็ดฝนหรือว่าน้ำฝนที่ไหลบ่าลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นวิธีการทางกลนะคะ ที่สามารถที่จะช่วยอนุรักษ์ดินในพื้นที่ที่มีความลาดชันได้ค่ะ ในส่วนของการขุดขั้นบันไดดินนะคะ เมื่อเราขุดขั้นบันไดดินแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะปลูกหญ้าแฝกเป็นแนวเป็นแถบตามแนวระดับของขั้นบันไดดินนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการชะล้างพังทลายได้อีกเป็นส่วนหนึ่งค่ะ สำหรับวิธีการที่4นะคะ ที่เราสามารถอนุรักษ์ดินและน้ำของเราได้ในแปลงปลูกนะคะ ก็คือการขุดคูร่องน้ำตามแนวระดับนะคะ การขุดคูร่องน้ำเนี่ยก็จะขุดคูไปตามแนวระดับนะคะ ในพื้นที่ที่มีความลาดชันเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขุดคูหรือขุดร่องน้ำตามแนวระดับเนี่ยเวลาฝนตกลงมานะคะ มันจะช่วยชะลอความเร็วของน้ำนะคะ ไม่ให้เกิดการชะล้างพังทลายเพิ่มมากขึ้น ช่วยในการกักเก็บหน้าดินของเราไว้ในคูน้ำดังกล่าวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าพื้นที่ของเรามีความลาดชันนะคะ เราควรที่จะมีการขุดคันทัวนะคะ ขุดคูตามแนวระดับนะคะ เพื่อที่จะรักษาหน้าดินของเรานะคะ ให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการที่5นะคะ ก็คือการปรับปรุงดินด้วย วัตถุนะคะ วัตถุต่างๆที่สามารถปรับปรุงดินได้เนี่ยก็จะมีด้วยกัน2ตัวใหญ่ๆ ก็คือ อันแรกการปรับปรุงด้วยอินทรีย์วัตถุนะคะ ตัวที่2ก็คือการปรับปรุงดินด้วยอนินทรีย์วัตถุก็เหมือนที่บอกไปนะคะ อินทรีย์วัตถุเราสามารถปรับปรุงโดยใช้ตัวของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ ในการปรับปรุงบำรุงดินของเราได้ค่ะ ตัวที่2นะคะที่ใช้ในการปรับปรุงคุณภาพดินก็คือในส่วนของอนินทรีย์วัตถุนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่การใช้ปุ๋ยต่างๆนะคะ แม้กระทั่งการใช้ตัวของปูนต่างๆที่ใช้ในการปรับปรุง เช่น ปรับปรุงดินกรดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ปูนโดโลไมต์ปูนมานนะคะ ปูนขาว ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพดิน ในดินที่เป็นกรดให้สามารถที่จะทำการปลูกพืชให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมสาธิตทดลองนะคะ ในบทที่2นะคะ เราจะมีกิจกรรมด้วยกัน3ตัวนะคะ ก็คือกิจกรรมที่1 กิจกรรมการกระจายตัวของเม็ดดินค่ะ สำหรับการสาธิตที่2นะคะ การสาธิตการคงตัวของดินค่ะ กิจกรรมที่3นะคะ ก็คือการทดสอบด้วยฝนจำลองค่ะ เราสามารถดูการทดสอบสาธิตทั้ง3กิจกรรมนี้นะคะ หลังจากจบการบรรยายนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คราวนี้หลังจากที่เราได้ฟังบรรยายบทที่ 2 ไปแล้วนะครับ เราจะดูว่าการกระจายตัวของดินมันจะมีผลต่อเรายังไงนะครับคำถามก็คือว่าเอ๊ะ แล้วเราจะมาทดลองทำไมเนาะทำแล้วมันได้อะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากให้ทุกคนลองกลับไปมองที่แปลงของเรานะครับว่าฝนตกลงมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง หรือว่าตอนที่เราตีสปริงเกอร์เสร็จ แล้วเราไปเดินเหยียบดินแล้วเป็นยังไงบ้าง ลื่นไหมหรือว่าดินมันยุบลงไปหรือว่าจะลื่นจะไถลนะครับเนาะ การกระจายตัวของดินเป็นสิ่งที่บอกอะไรกับเราได้บ้างนะครับ วิธีการทดลองง่ายๆนะครับ เราก็เตรียมดินมา 4 ตัวอย่าง อันแรกคือดินอย่างเดียวนะครับ ตัวอย่างดินของเราเนี่ยครับ เอามาบดให้ละเอียดนะครับเนาะพอประมาณ อันที่ 2 ก็จะเป็นดินผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับเนาะ อันที่ 3 ก็เป็นดินผสมกับปุ๋ยหมัก แล้วในส่วนของที่ 4 ก็จะเป็นดินผสมกับไบโอชา นะครับ การทดลองนี้เราจะจำลองนะครับ โดยใช้ dropper เป็นตัวหยดน้ำลงไป ให้เหมือนกับน้ำฝนตกมาในเม็ดดินแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วจากนั้นเรามาดูว่าหลังจากที่ทุกคนหยดน้ำไปแล้วนะครับ ผลที่ออกมาเป็นยังไง แล้ว ดินของเราจะเป็นชนิดไหน ตัวอย่างของดินตัวอย่างที่ 1 จากที่เราเห็นนะครับ น้ำจะกระจายออกไป เพราะว่าตัวนี้ดินจะไม่มีอินทรีย์วัตถุ เวลาโดนน้ำหยดลงไปก็จะกระจายออกไป เราจะเห็นภาพชัดเจนเลย ตัวอย่างที่ 2 ที่เราปรับปรุงดินนะครับ ตัวอย่างที่ 2 เราจะใช้เป็น ปุ๋ยคอก ตัวอย่างนี้เราใช้ขี้วัว พอหยดลงไปปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าหยดน้ำนะครับจะไม่กระจายไปไหนจะรวมกันเป็นก้อนเป็นก้อนแม้กระทั่งเราจะหยดไปเป็น10 หยด แสดงว่าดินมีโครงสร้างที่ดีขึ้น สามารถจับน้ำได้ดีนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 3 เราเปลี่ยนจากปุ๋ยคอกมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราหยดน้ำลงไปครับ เราจะไม่เห็นการกระจายของน้ำเหมือนตัวอย่างที่1นะครับ น้ำจะอยู่ตรงกลางและจับตัวกับเป็นก้อน พอแห้งออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นในส่วนของอินทรีย์วัตถุที่จับรวมตัวกับก้อนน้ำอยู่ เช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างที่ 4 ที่เป็นไบโอชา เวลาเราหยดน้ำลงไปนะครับ น้ำก็จะไม่แพร่กระจายเหมือนตัวหนึ่ง น้ำก็จะจับอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการปรับปรุงดินนะครับ ให้มีโครงสร้างดีขึ้นนะครับ เราสามารถใช้อินทรีย์วัตถุตัวไหนก็ได้ ใส่ลงไป ตัวนี้พอเราใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไป มันจะช่วยในการลดการกระจายตัวของดิน การกระจายตัวของดินมีผลยังไงนะครับ นึกถึงง่ายๆ สภาพการปัจจุบันจำได้ไหมครับ ปีที่ผ่านมา เชียงรายน้ำท่วมนะครับเนาะ ขี้เลนที่ถมเข้าไปเมตร2 เมตร นี่แหละครับมาจากอะไรครับ ตัวอย่างของดินที่ไม่มีโครงสร้างที่ดี พอฝนตกมาปุ๊บดินไม่มีโครงสร้างกระจายตัวกันลงมาจนทำให้โครงสร้างของดินพังทลายลมมาทับถมในพื้นที่บ้านเมืองของเราทำให้เกิดการเสียหาย ดังนั้นถ้าเกษตรกรของเรานะครับ ไม่อยากให้สวนของเราเป็นแบบเชียงรายนะครับ ที่เกิดน้ำท่วมและเกิด พายุโคลนพวกนี้เข้าไปนะครับเนาะก็ต้องปรับปรุงสภาพดินของเราให้ดีขึ้น โดยใช้อินทรีย์วัตถุใกล้ๆตัว ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรืออินทรีย์วัตถุ ใช้ตัวไหนก็ได้ที่เรามาอยู่
การทดสอบนี้เราจะมาดู ในเรื่องของการคงตัวของเม็ดดินครับเนื่องจากดินเป็นที่ยึดเกาะของพืชเพราะฉะนั้นดินที่มีโครงสร้างดีมีอินทรีย์วัตถุดีจะเป็นที่ยึดเกาะที่ดีของต้นพืชได้ครับในการทดลองนี้นะครับเราจะมี2ตัวอย่างก็คือ ดินที่มีโครงสร้างที่ดีมีอินทรีย์วัตถุกับดินที่โครงสร้างไม่ดีอินทรีย์วัตถุน้อยสำหรับชุดทดสอบนี้วิธีการง่ายๆครับโดยการที่เราจะนำตัวอย่างดินทั้งสองแช่ลงไปในน้ำและดูการแตกตัวของเม็ดดินเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันเลยนะครับโดยที่เราจะนำตัวอย่างดินทั้งสองตัวอย่างจุ่มลงในน้ำพร้อมกันและดูการละลายตัวของดินครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวอย่าง ของดินทางด้านซ้าย ที่มีการละลายตัวของดินอย่างรวดเร็วนั่นแสดงถึงดินที่ มีโครงสร้างดินที่ไม่ดีมีการ แตกตัวของดินอย่างรวดเร็ว เปรียบเทียบได้กับพื้นที่ในแปลงที่เมื่อมีฝนตกลงมาครับ ตัวอย่างดิน ลักษณะแบบนี้จะเกิดการพังทลายได้การช้าล้างของหน้าดินและเกิดการดินถล่มได้ครับ แตกต่างจากตัวอย่างทางด้านขวาที่สังเกตได้ว่าการแตกตัวของดินจะน้อยนั่นคือดินมีความคงตัวที่สูงเพราะฉะนั้นเมื่อมีฝนตกลงมากระทบ ดินจะยังคงตัวอยู่เป็นที่ยึดเกาะของพืชได้อยู่ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องของดินที่พังทลายและการยึดเกาะของต้นพืชดินที่ดีมีอินทรีย์วัตถุสูงจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่า เมื่อเกษตรกรทุกท่านได้เห็นผลจากการทดลองครั้งนี้แล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าดินที่มีอินทรีย์วัตถุต่ำมีการพังทลายได้อย่างรวดเร็วความคงตัวต่ำนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเพื่อปรับปรุงดินให้มีลักษณะที่มีอินทรีย์วัตถุสูงและความคงตัวสูงเมื่อเกษตรกรทุกคนนะครับเห็นผลจากการทดลองครั้งนี้แล้วจะเห็นได้ว่าดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงมีความคงตัวสูง จะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าในเรื่องของการที่เป็นที่ยึดเกาะของพืชมีความเสี่ยงต่อดินที่พังทลายน้อยกว่านั่นแสดงถึงพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชครับ การทดลองนี้เราจะมาจำลองสภาพพื้นที่ เมื่อมีฝนตกในพื้นที่ ดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีลักษณะของการอุ้มน้ำอย่างไรและมีลักษณะของการซึมผ่านของน้ำลงไปในชั้นดินแบบไหนบ้าง ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันนะครับระหว่างนี้ผมอยากให้เกษตรกรทุกคนลองนึกภาพตามว่า พื้นที่ ทั้งสองตัวอย่างของเราเนี่ยเป็นแปลงเพาะปลูกของเรานะครับและว่าเมื่อมีฝนตกลงมา พื้นที่ของเราเนี่ยมีการซึมผ่านของน้ำอย่างไรและมีการขังน้ำแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับจากการทดลองนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวอย่างทางด้านซ้ายมีการซึมผ่านของน้ำได้อย่างรวดเร็วกว่าทางด้านขวา นั่นแสดงถึงพื้นที่ที่มีอินทรีย์วัตถุสูงเมื่อมีฝนตกลงมาครับน้ำจะสามารถซึมผ่านลงไปยังดินชั้นล่างได้ เพราะฉะนั้นแสดงถึงว่าเมื่อฝนตกลงมา ชั้นน้ำชั้นใต้ดินของเราจะสามารถกักเก็บน้ำได้ดีกว่าทางด้านขวา ซึ่งถ้าหากพื้นที่ของเราเป็นอย่างทางด้านขวานะครับน้ำซึมผ่านได้น้อยและช้า นั่นหมายถึงว่าอะไรครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อมีฝนตกลงมาจะเกิดการชะล้างหน้าดินได้อย่างรวดเร็ว มีการไหลบ่าของหน้าดินทำให้สูญเสียทั้งธาตุอาหารและความสมบูรณ์ของหน้าดินไปครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะปรับปรุงพื้นที่ให้ได้อย่างตัวอย่างทางด้านซ้ายครับซึ่ง จะทำให้พื้นที่ของเรามีการกักเก็บน้ำได้ดีกว่า โดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ
สรุปรวมนะคะในบทที่ 2 ของเราในเรื่องของคุณภาพดินและสุขภาพดินนะคะ เกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะ ก็จะช่วยในการอนุรักษ์ดิน ป้องกันการชะล้างของหน้าดินนะคะ ช่วยส่งเสริมการปรับปรุงบำรุงดินทำให้ดินของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ และเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชมากที่สุดค่ะสำหรับเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะ เราจะช่วยส่งเสริมในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะคะทำให้แปลงปลูกพืชของเราเนี่ยค่ะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของเราเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ เศรษฐกิจดีขึ้นสังคมดีขึ้น เพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ของเราที่อยู่ในบริเวณดินที่มีคุณภาพดินที่ดีและสุขภาพดินที่ดี จะทำให้ผลผลิตพืชของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีและมีผลผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ